โลกของเราสีสันสดสวยแต่หนูรู้ไหมโลกแต่ละสีเนี่ยนะมีความหมายเออแตกต่างกันไปด้วยนะวันนี้อีฉันเองก็เลยมีความหมายของแต่ละสีเนี่ยมาบอกกันนะสีแรกเลยลูกสีแดงสีแดงคืออะไรพลังอำนาจความเข้มแข็งความโกรธความรักสงครามอันตรายตื่นเต้นตื่นเต้นนะหรือแม้แต่ว่าความเร็วและความร้อนระอุนั่นเองทางจิตวิทยาเนี่ยนะลูกสีแดงจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายเอาสีแดงมาติดเลยจะได้ผอมนะแถมสีแดงเนี่ยนะยังช่วยให้ข้อความหรือรูปภาพเนี่ยดูเด่นขึ้นได้และดึงดูดผู้คนได้ดีเช่นอะไรป้ายเซลล์เห็นไหมมีแต่สีแดงหรือสัญญาณไฟแดงป้ายจราจรต่างๆก็สีแดงเช่นกันต่อไปสีอะไร สีชมพูลูกความหมายก็คือความอบอุ่นมีชีวิตชีวาทะเยอทะยานความสำเร็จความเป็นมิตรสนุกสนานการกุศลน่าหลงไหลความสุขความคิดสร้างสรรค์ กำลังใจอิสระหนุ่มสาวและความเชื่อของหลายประเทศนะก็จะใช้สีชมพูเป็นสีของผู้หญิงนั่นเองลูก สีต่อมาลูกสีส้มความหมายคืออะไรโรแมนติกความรักมิตรภาพความจริงนิ่งเฉยความหวังดีเยียวยาความรู้สึกความสงบความห่วงใยความละเอียดอ่อนทางจิตวิทยาอย่างในร้านอาหารเนี่ยนะสีส้มเนี่ยถือเป็นสีที่ช่วยกระตุ้นการเจริญอาหารเห็นแล้วน่ากินนะส่วนการตกแต่งด้วยสีส้มเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการค้าขายนะลูกนะนอกจากนี้เนี่ยสีส้มยังช่วยเพิ่มออกซิเจน จริงเหรอเพิ่มออกซิเจนที่จะส่งไปเลี้ยงที่สมองและช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองด้วยเออดีเชียวต่อไปคือสีเหลืองลูกใครชอบสีเหลืองยกมือขึ้นสีเหลืองคือฉลาด เบานะความทรงจำจินตนาการความร่วมมือมองโลกในแง่ดีมีเกียรติเฉียบแหลมขี้หึงสีเหลืองขี้หึงนะลูกนะอ่อนแอระมัดระวังอารมณ์ขันเพ้อเจ้อและความหวัง มอบให้สีเหลือง ทางจิตวิทยาเนี่ยนะลูกสีเหลืองเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีกำลังช่วยดึงดูดความสนใจและสีเหลืองเนี่ยนะเป็นสีที่ตาของมนุษย์เนี่ยจะเห็นได้เด่นชัดที่สุดอ้าวนะต่อไปก็สีเขียวลูกนึกถึงป่าเหรอสีเขียวความหมายก็คือการแพทย์ความอุดมสมบูรณ์การเกษตรสดชื่นธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเงียบสงบ อมตะสุขภาพการรักษาแม้ฟังดูดีเชียวทางจิตวิทยาเนี่ยนะลูกสีเขียวเนี่ยสามารถลดความดันเลือดได้ช่วยลดอาการตื่นเต้นได้และช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ว้าวสีเขียวเนี่ยนะลูกทำให้เราสบายตาและช่วยให้ทัศนวิสัยดีขึ้นปลูกป่ากันเดี๋ยวนี้เพิ่มสีเขียวนะ ต่อไปคือสีน้ำเงินหรือสีฟ้าลูกความหมายคืออะไรโชคดี การติดต่อสื่อสาร ฉลาดเฉียบแหลม แรงบันดาลใจ สงบ นุ่มนวล ความคิดสร้างสรรค์ ลึกลับท่องเที่ยว ความก้าวหน้า และความเศร้า นะ ยังไม่หมดลูก การอนุรักษ์ ความปลอดภัย คำสั่ง ความสะดวกสบาย หนาวเย็น เทคโนโลยี ปัญญาความคิดการแบ่งปันและผ่อนคลายแม้ความหมายเยอะเชียวนะ ต่อไปคือสีม่วงลูก ใครชอบสีม่วง เอานะ ความหมายของสีม่วงคือ อิทธิพล พลังวิเศษ เกียรติยศ ราชวงศ์ อำนาจลึกลับ การเปลี่ยนแปลง ฉลาดจินตนาการ ร่ำรวย ความมั่นใจในตัวเอง หรูหรา และเอ้าเพศที่สามนะลูกนะ และยังเป็นสีที่เด็กฝรั่งวัยประมาณประถมปลายถึงมัธยมต้นกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ชอบ ชอบมาก ชอบที่สุดนะ สินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆของเด็กวัยนี้เนี่ยจึงนิยมใช้สีม่วงเพื่อดึงดูดความสนใจนั่นเอง เหมาะกับสีอะไรลูก สีอะไรพูด ไม่ใช่สีดำจะอืมชมพูลูก ชมพู